มีคนขอให้ทำสูตรน้ำลูกหม่อนให้หน่อยที่บ้านมีเยอะจัดไปค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรกินกับน้ำแข็งหวานพอดี ปริมาณที่ได้คือ หนึ่ง ลิตร เก็บในตู้เย็นอยู่ได้ สามถึงห้า วันนะ เราจะใช้ลูกหม่อนประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ ใครไม่มีเครื่องชั่งกะประมาณเอาก็จะเท่ากับ หนึ่ง แก้วน้ำนะ สีแดงจะมีรสออกเปรี้ยว สีม่วงอมดำมีรสออกหวาน ใครชอบรสชาติโทนไหนให้เลือกสีตามนั้นเลยจ้ะ น้ำลูกหม่อนใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะคะ เครื่องปั่นนี้ซื้อมา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ปั่นทุกอย่างคุ้มสุดๆเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไป สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เปิดเครื่องปั่นใช้ความแรงแค่ระดับหนึ่ง ปั่นลูกหม่อนใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วทุกคน เราจะได้น้ำลูกหม่อนเข้มข้นสำหรับสายรักสุขภาพสามารถกินน้ำสดๆแบบนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ สำหรับเราเราจะเอามาทำให้กินง่ายมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเอามากรองผ่านถุงกรองเพื่อเอาเนื้อของลูกหม่อนออกค่ะ ใครไม่มีถุงกรองใช้ผ้าขาวบางแทนได้นะ ใช้ทัพพีใส่ลงไปในถุงกรองแล้วหมุนให้เป็นเกลียวค่ะ เพื่อคั้นเอาน้ำลูกหม่อนออกมาค่ะ เราจะได้น้ำลูกหม่อนเอาไปชงต่อประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร ตั้งหม้อเปิดไฟแรงเติมน้ำสะอาดลงไป หกร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเติมน้ำลูกหม่อนที่เราปั่นเอาไว้ในตอนแรกลงไปเลยนะคะ สีสวยมาก เติมน้ำตาลทรายขาวมิตรผลลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใครไม่มีเครื่องชั่งพี่เจเทียบให้เป็นช้อนกินข้าวเราจะใส่ลงไป สิบ ช้อน เติมเกลือป่นลงไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันหมดเลยนะคะ เมื่อน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งให้เราปิดไฟปิดฝาพักเอาไว้ให้เย็นถือว่าเสร็จแล้ว สูตรนี้จะได้น้ำลูกหม่อนมีรสเปรี้ยวอมหวานปริมาณ หนึ่ง ลิตร ถ้าใครอยากทำมากกว่านี้คูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ เก็บในตู้เย็นตลอดอยู่ได้ สามถึงห้า วันนะ กินกับน้ำแข็งก็เย็นชื่นใจมากเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ